ก ลูกบอลเกือบจะออกพ้นเส้นประตูไปแล้ว แต่โรนัลโดก็รีบวิ่งไปอย่างเร็วที่สุด และเปิดบอลไปให้เพื่อนที่กำลังวิ่งเข้ามาในกรอบเขตโทษ แต่ด้วยความที่โรนัลโดวิ่งมาเร็วเกินไปทำให้เขาเบรกไม่อยู่และเสียหลัก ในตอนนั้น นักเตะโปรตุเกสก็รับลูกบอลที่โรนัลโดส่งมาให้ และยิงเข้าไปเต็มประตู ในระหว่างที่ทุกคนกำลังตื่นเต้นอยู่กับการได้ประตูของทีมชาติโปรตุเกส โรนัลโดที่เบรกไม่อยู่ ก็เสียหลักเข้าไปในพื้นที่ผู้สื่อข่าว และหัวของโรนัลโดก็ไปกระแทกกับเด็กเก็บบอลที่ชื่อว่าลีทำให้โรนัลโดและลีรู้สึกมึนหัวสุดๆ หลังจากนั้นโรนัลโดก็ตื่นขึ้นมาบนเตียงนอนของเขา พร้อมกับอาการมึนหัวที่ยังรู้สึกอยู่จากเหตุการณ์เมื่อคืน โรนัลโดก็ยังมีอาการมึนๆงงๆ ด้านลีก็ตื่นขึ้นมาในห้องนอนของเขา และก็มีอาการเดียวกันกับโรนัลโด โรนัลโดก็งงว่าเขาอยู่ที่ไหน ซึ่งลีก็งงเหมือนกัน แต่เมื่อโรนัลโดได้เห็นตัวเองในกระจก เขาก็ต้องตกใจและร้องโวยวาย ซึ่งลีก็เป็นเหมือนกันกับโรนัลโด เพราะกลายเป็นว่าลีได้มาอยู่ในร่างของโรนัลโด ส่วนโรนัลโดก็ได้มาอยู่ในร่างของลี โรนัลโดที่อยู่ในร่างของลีก็ออกจากห้องนอนไปเจอกับครอบครัวของลี ซึ่งโรนัลโดก็ถามเป็นภาษาโปรตุเกสว่าเขาอยู่ที่ไหน ทำให้ทั้งครอบครัวงง และขำว่าทำไมเขาไม่พูดภาษาอังกฤษ ลีที่อยู่ในร่างของโรนัลโดก็ลงมาจากห้องนอนและมาเจอกับเลขาของเขา ซึ่งเลขาก็บอกว่าตัวโรนัลโดไปเข้าฝึกซ้อมสายแล้ว พร้อมกับส่งกุญแจรถให้ ด้านโรนัลโดก็ต้องไปขึ้นรถแม่เพื่อไปโรงเรียน ส่วนลีก็ได้ขับรถสปอร์ตของโรนัลโด แต่ลีที่ยังเป็นเด็กอยู่ก็ไม่เคยขับรถมาก่อน เขาก็เลยถอยรถสปอร์ตสุดหรูราคาแพงไปชนบ้านของตัวเองซะงั้น แม่ได้มาส่งโรนัลโดให้มาเตะบอลกับเพื่อนๆ ด้านลีก็ขับรถ ก็ไม่เคยขับรถมาก่อน เขาก็เลยถอยรถสปอร์ตสุดหรูราคาแพงไปชนบ้านของตัวเองซะงั้น แม่ได้มาส่งโรนัลโดให้มาเตะบอลกับเพื่อนๆ ด้านลีก็ขับรถสปอร์ตชนมาตลอดทาง จนมาถึงสนามซ้อม พี่รปภก็ถึงกับงงว่าพี่โดเอารถไปทำอะไรมา ลีได้มาถึงที่สนามซ้อมทีมชาติโปรตุเกส ซึ่งเมื่อลีได้เห็นเพื่อนร่วมทีมฝึกซ้อม เขาก็รู้สึกตื่นตาตื่นใจมากๆ เมื่อลีจะลองทำดูบ้าง เขาก็ทำไม่ได้ และฝึกไปแบบเก้ๆกังๆ จนเพื่อนร่วมทีมต้องมาถามว่าโรนัลโดสบายดีไหม ซึ่งลีก็ไม่ได้ตอบอะไร และคิดว่าเขาจะต้องซ้อมให้หนักกว่านี้มากๆ ด้านโรนัลโดที่มาเตะบอลกับเพื่อน ก็ได้โชว์ลีลาขั้นเทพแบบ ซี อาร์ เซเว่น ที่มันยังติดอยู่ในจิตวิญญาณของเขา ให้ทุกคนได้ดูแบบชิลๆ แต่มันก็ทำให้เพื่อนๆถึงกับต้องอึ้ง ลีมาออกกำลังกายฟิตร่างกาย และเขาก็ต้องฝึกพูดภาษาโปรตุเกสไปด้วย จะได้คุยกับเพื่อนๆร่วมทีมรู้เรื่อง โรนัลโดก็ได้เข้าไปฝึกในศูนย์ฝึกเยาวชน แต่ในตอนที่เขาซ้อมยิงฟรีคิก เขาก็โดนคนอื่นๆหัวเราะและดูถูกว่าเขาไม่มีทางทำได้ แต่โรนัลโดก็ยิงลูกฟรีคิกข้ามกำแพงไปชนคาน พลาดไปนิดเดียว ทำเอาเพื่อนๆประหลาดใจว่าทำไมเขาถึงเก่งขนาดนี้ ลีได้ไปแข่งฟุตบอลยูโรเจอกับทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งลีก็เลี้ยงบอลไม่ผ่านกองหลังทีมชาติฝรั่งเศส และนั่นก็เกือบทำให้ทีมของเขาเสียประตูเลยทีเดียว ลีก็เลยมาฝึกเพิ่มอย่างหนัก และเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆในทีมชาติที่ผ่านมาเห็นมาฝึกซ้อมด้วยกัน โรนัลโดยังฝึกซ้อมที่สนามเยาวชนอย่างต่อเนื่อง เมื่อจบการฝึกประจำวันแล้ว เพื่อนๆจะแยกย้ายกันกลับบ้าน แต่โรนัลโดก็ยังจะไปวิ่งต่อ ซึ่งเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนๆ อยากจะฝึกต่อด้วยเช่นกัน เมื่อมาถึงงานประกาศรางวัลนักเตะยอดเยี่ยม โรนัลโดที่กำลังออกกำลังกายกับเพื่อน ก็พูดว่าโรนัลโดต้องได้รางวัลอยู่แล้ว ซึ่งชื่อของโรนัลโดก็ถูกประกาศขึ้นไปรับรางวัลจริงๆ และลีก็ขึ้นไปรับถ้วยรางวัลแบบเคอะเขินและก็ดีใจมากๆ โรนัลโดกับเพื่อนร่วมทีมได้มาแข่งขันฟุตบอลลีกเล็กๆ ซึ่งโรนัลโดก็ต้องแบกทีมอย่างหนัก เล่นทั้งเกมรุกและเกมรับ ซึ่งจากการโชว์ฟอร์มของเขาอย่างยอดเยี่ยม โรนัลโดก็ได้ย้ายไปอยู่ในทีมที่ใหญ่ขึ้น ลีกที่สูงขึ้น จนขึ้นมาเป็นผู้เล่นในทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้และได้ลงแข่งกับทีมบาร์เซโลนา ซึ่งโรนัลโดก็ประสานงานกันกับสเตอร์ลิงจนสามารถทำประตูเอาชนะบาร์เซโลนาได้สำเร็จ ซึ่งเมื่อโรนัลโดทำประตูได้แล้ว เขาก็ได้ทำท่าดีใจที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา โรนัลโดโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม จนได้ขึ้นมาติดตัวจริงทีมชาติอังกฤษ แต่ในระหว่างที่โรนัลโดกำลังผูกเชือกรองเท้าอยู่นั้น เขาก็เห็นนักเตะคนหนึ่งที่ใส่รองเท้าที่เขาคุ้นเคย ซึ่งนักเตะคนนั้นก็คือลีที่อยู่ในร่างของโรนัลโดนั่นเอง ซึ่งโรนัลโดก็มองดูด้วยความอยากจะเอาชนะให้ได้ เมื่อการแข่งขันได้เริ่มต้นขึ้น ลีที่ฝึกฝนมาอย่างหนัก ก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม สมกับการที่อยู่ในร่างของโรนัลโด ซึ่งก็ไม่มีใครที่จะสามารถหยุดเขาได้เลย และลีก็ยังมีส่วนช่วยทำให้ทีมชาติโปรตุเกสได้หนึ่งประตูจากลูกแอสซิสต์ของเขา โรนัลโดที่อยู่ในร่างของลีก็โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม และมีส่วนทำให้ทีมอังกฤษได้หนึ่งประตูจากลูกแอสซิสต์ของเขาเช่นกัน ซึ่งทั้งคู่ก็พยายามอย่างสุดความสามารถ เพื่อให้ทีมชาติที่พวกเขาเล่นอยู่เป็นฝ่ายชนะ แล้วลูกบอลก็มาตกอยู่ตรงตำแหน่งของโรนัลโดกับลี พวกเขาทั้งคู่ก็เลยรีบพุ่งมาสกัดแย่งบอลกัน เป็นการปะทะกันอย่างรุนแรงของทั้งคู่ สร้างความตกใจให้กับผู้ชมและนักเตะในสนาม แต่หลังจากนั้นไม่นาน โรนัลโดและลีก็ลุกขึ้นมาด้วยอาการมึนหัว ซึ่งสรุปว่าโรนัลโดก็ได้กลับร่างของเขา และลีก็กลับมาอยู่ในร่างของเขาเหมือนกัน โรนัลโดก็ยื่นมือเพื่อช่วยดึงลีลุกขึ้น แล้วเขาก็เบิร์ดกะโหลกลีไปหนึ่งทีที่เอาร่างของเขาไป แล้วทั้งคู่ก็ให้กำลังใจกับเพื่อนๆ ให้สู้ต่ออย่างเต็มที่เพื่อให้ทีมเป็นฝ่ายชนะให้ได้